เอาละครับช่วงนี้ไปแลกกันต่อน้องยิ่งออม
นะคะ นั่นแหละค่ะไปแล้ววิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รวมกับ NBT สุราษฎร์ธานีมาตกแต่งสถานที่บันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาต้องบอกว่าสวยงามงดงามสมพระเกียรติค่ะ โดยคณะอาจารย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้นำนักศึกษาปวส.1 แผนกคหกรรมสาขางานธุรกิจคหกรรมค่ะมาร่วมกันจัดดอกไม้มาตกแต่งสถานที่ค่ะเพื่อที่จะบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ที่ห้องแสดงใหญ่ NBT สุราษฎร์ธานีของเรานี่แหละค่ะพี่เบาเกรียงเพื่อที่ว่าจะเตรียมความพร้อมที่จะบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลค่ะระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 สิงหาคม 2565 ค่ะ
ครับนายประเสริฐทองสาลีกับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีแกบอกว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีสนับสนุนการจัดสถานที่ให้ NBT นะเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีกิจกรรมนอกห้องเรียนมีการบูรณาการภาคทฤษฎีในสถานศึกษาและภาคปฏิบัติอีกทางได้รวมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เราฟังเสียงท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ
นะครับในวันนี้นะครับเรา ได้รับเกียรติจาก NBT สุราษฎร์ธานีนะครับที่จะมา มีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้ จัดกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับในเรื่องของการส่งเสริม การจัดกิจกรรมนะครับให้นักเรียนได้มีการ ร่วมกันนะครับทำในเรื่องของแผนกคหกรรมทั่วไปนะครับได้นำนักเรียนนักศึกษานะครับมาจัดดอกไม้นะครับในการร่วมพิธีนะครับในวันเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับเพราะเราในฐานะที่ อยู่ใน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีได้มีการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าในเรื่องของการเรียนการสอนในสถานศึกษานะครับเราก็สามารถบูรณาการในส่วนของสถานศึกษาที่เราเรียนรู้นะครับทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะเราก็นำภาคปฏิบัตินะครับที่นักศึกษาได้เรียนรู้ในสถานศึกษานะครับนำมา ให้เกิดประโยชน์ในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง NBT นะครับที่ได้ ให้การสนับสนุนกับนักเรียนนักศึกษาให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับนะทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับน้องยิงออม
ใช่ค่ะ นั่นแหละเรียกว่าจัดเซตเรียบร้อยแล้วสวยเบาเกลี้ยงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะ